ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Easy it นะครับ ช่องที่ ไอ ที เนี่ยเป็นเรื่อง Easy สำหรับทุกคนกันเลยทีเดียวนะครับ ก่อนรับชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม ครับและในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาสอนวิธีการแก้ปัญหานะครับ Flash Drive เสียนะครับ พอเวลาเราเสียบ Flash Drive เข้าไปแล้วเนี่ย มันขึ้นแบบนี้นะครับ มันไม่โชว์เป็นไดรฟ์ที่มีความจุแบบนี้นะครับ ผมขึ้นเป็นแบบนี้เนาะ แล้วก็เวลาเราเรียกใช้งานเนี่ย มันก็จะบอกว่าให้เรา format ซึ่งพอเวลาเรากดคลิกขวา format แล้วเนี่ย มันก็ยังใช้งานไม่ได้อีกนะครับผม ทีนี้เรามาดูวิธีการแก้ไขปัญหานี้กันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้เราเข้าไปที่ Windows PowerShell นะครับ โดยเข้าไปที่ช่อง Search นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า PowerShell นะครับ มันก็จะขึ้นตัวนี้ขึ้นมาเป็น Windows PowerShell เนาะ ให้เราเลือกคลิกขวานะครับ แล้วเลือก Run as Administrator แบบนี้นะครับ แล้วกด Yes นะครับอ่ะมันก็จะขึ้นหน้าต่างของตัว PowerShell ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้เราพิมพ์คำว่า diskpart ครับ D I S K P A R T แบบนี้เนาะ แล้วก็กด enter หนึ่งครั้งครับอ่ะเมื่อพิมพ์คำว่า diskpart เสร็จแล้วเนี่ย ให้เราพิมพ์คำว่า list disk ครับผม L I S T list นะครับ แล้วก็ D I S K แบบนี้เนาะ แล้วกด enter ครับ ทีนี้อ่ามันก็จะโชว์เจ้าตัวอ่า hard disk หรือ ยู เอส บี ของเราขึ้นมานะครับผม ทีนี้ให้เรามาดูนะครับว่าตัว Flash Drive ยู เอส บี ของเราเนี่ยมันมีความจุเท่าไหร่นะครับในที่นี้เนี่ยตัว Flash Drive ยู เอส บี ของผมเนี่ยมีความจุทั้งหมด สิบสี่ จิกเนาะ ผมก็จะทราบได้ว่าอ๋อมันเป็นตัวนี้ที่มีความจุ สิบสี่ จิก ทีนี้ให้เราให้เราเลือก select disk ตัว ยู เอส บี flash drive ที่เสียขึ้นมา ซึ่งของผมจะเป็นดิสหนึ่งตัวนี้เนาะ ไม่งงนะฮะ ก็เจ้าตัว Flash Drive ของผมมีความจุ สิบสี่ จิกนะครับ แล้วก็อ่ามันก็เลยกลายเป็นดิสหนึ่งแบบนี้เนาะ สิบสี่ จิก ทีนี้พิมพ์คำว่า select ครับ S ครับ S ตัวใหญ่นะครับ เน้นนะครับ S ตัวใหญ่นะครับ S E L E C T แล้วเว้นวรรคหนึ่งทีนะครับ ตามด้วย disk ครับ D I S K เนาะ ซึ่งแล้วเว้นหนึ่งทีนะครับ ซึ่งของผมเนี่ยจะเป็นดิสหนึ่งเนาะ แล้วก็ใส่หนึ่งเข้าไปนะครับ แล้วก็กด enter แบบนี้ มันก็จะเข้าไปทำงานในดิสหนึ่งของผมนะครับ จะเป็น diskpart ที่เป็นดิสหนึ่งนะครับ ทีนี้เราต้องการที่จะเคลียร์เจ้าตัว Flash Drive ของเรา เราก็พิมพ์คำว่า clean ครับ C L E A N แบบนี้เนาะ แล้วกด enter หนึ่งครั้งนะครับ ทีนี้อ่ามันก็จะทำการ clean disk part ของตัว ยู เอส บี flash drive ของเราไปที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ปิดไปได้เลยครับ ให้เราเข้ามาที่ This พี ซี ของเรานะครับ หรือ My Com นั่นเองนะครับ คลิกขวาครับ แล้วก็เลือก manage ตัวนี้เนาะ เสร็จปุ๊บพอหน้าต่างนี้เด้งขึ้นมาแล้วเนี่ย ให้เราเลือกไปที่ Disk Management นะครับ ตัวนี้นะครับอ่าเจ้า Disk Management เนี่ยมันก็จะโชว์เจ้าตัว Flash Drive ของเราขึ้นมานั่นเองอ่าซึ่งของผมเนี่ยก็จะเป็นตัวนี้นะครับ Disk หนึ่ง สิบสี่ จิกตัวนี้เนาะ ให้เราคลิก cursor มาตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกขวาครับ เลือกอ่า New Simple Volume นะครับขึ้นมานะครับ แล้วเลือก Next ครับ แล้วก็เลือก next ไปอีกทีครับ ตรงนี้อ่ามันเป็น drive F แล้วนะครับ โอเคแล้วนะครับ แล้วก็เลือก next ไปนะครับ ทีนี้ในการ format เนี่ยเราก็สามารถเลือกได้ครับ เราจะ format flash drive ของเราเป็น เอ็น ที เอฟ ก็ได้ หรือเป็น แฟลช สามสิบสอง ก็ได้ ในที่นี้ผมเลือกเป็น เอ็น ที เอฟ เอส แล้วกันเนาะ แล้วก็กด next ไปได้เลยครับ แล้วก็เลือก finish ครับอ่ามันก็จะทำการ format flash drive ให้เราเรียบร้อยนะครับผม อ่ะ ทีนี้เจ้าตัว flash drive ของผมที่เคยเสียตั้งแต่ครั้งแรกที่ดับเบิลคลิกแล้วมันเข้าไม่ได้นะครับ ตอนนี้ก็กลับมาใช้งานได้เป็นปกติเหมือนเดิมแล้วนะครับผม ก็เป็นอันว่าเจ้าตัว flash drive ที่เสียๆทั้งหลายแหล่นะครับ อย่าเพิ่งโยนทิ้งมันนะครับ เอากลับมาใช้วิธีนี้เพื่อที่จะนำกลับมาใช้งานได้อีกครั้งหนึ่งกันดีกว่านะครับผม หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับผม แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ